สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนบิวเกี่ยวกับไททันจูเอ้ยไม่ใช่ไททันจู่โจมสิไททันเกาะนะครับ ก็อย่างแรกเลยการอัปเกรดไอการอัปเกรดพวกเนี้ยมันส่งผลต่อการโจมตีที่แรงขึ้นด้วยนะครับ พวก ที เอส Damage โอ ดี เอ็ม Damage อันนี้ส่งผลนะครับ แล้วก็ทุกคนเลือกกันเลยว่าจะเล่นเบสหรือว่าจะเล่น Thunder Spear ถ้าเป็นคนที่ใช้ตระกูลฟีดก็จะมาไม่มีปัญหาเรื่องนี้เนื่องจากมีอันนี้นะครับ สกิลนี้สกิลเดียวจบ โอเค เรามาดูสกิลกันก่อนว่าผมเอาสกิลอะไรไปมั่ง โอเค สกิลนี้ อันเนี้ยที่ผมเอาไปคือ Black มันเป็น Black Flare ครับ ก็จะทำให้ไททันกี่ตัววะ ดูก่อน ไททันทั้งหมด สิบ ตัวหรือเปล่า อ่า ไททัน สิบ ตัวในระยะในระยะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ย ได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็อ่อนแอลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิลต่อมา สกิลของตระกูลฟีดที่เอาไปก็คือสกิลนี้ เอาไว้เคลียร์ไททันแล้วก็เก็บเกรดนะครับ สกิลที่สามเป็นของ ที เอส Thunder Spear ก็เอาอันนี้ไป สกิลอื่นทุกคนเอาไปปรับใช้กันเองได้เลยนะครับ แล้วก็สกิลที่สี่ที่เอาไปก็คือ Red Flare Red Flare คืออันนี้ก็ไททันห้าตัวในระยะ ห้าร้อย เมตรเนี่ย ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็อ่อนแอลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่มั่นใจว่า Red Flare กับ Black Flare เนี่ยมันทับกันหรือเปล่า ถ้าใครรู้ว่ามันต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ช่วยบอกกันด้วย ผมไม่รู้เลยอันนี้ ต่อมาสกิลสุดท้ายก็ไททันครับแรกไททันก็ต้องเอาแปลงร่างไปนะครับ โอเค ต่อมา อันนี้บิวไททันเกาะนะครับ ก็จะเป็น Art of All เหมือนเดิมก็คือ เอ็ม วัน Speed เพิ่มขึ้น Titan Damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ประมาณนี้ครับ ต่อมา การป้องกันเนี่ยก็คือเอาลด damage ไป ว่าจริงๆมันไม่มีผลอะ เอาอะไรไปก็ได้ครับอันเนี้ย เพราะว่าไททันเกาะมันกดสกิลเปิดเกาะอยู่แล้วอะมันแทบจะไม่ ไม่เสียไม่เพิ่มอะไรเลยอะ ต่อมาก็คือลด cooldown นะครับ เราจะไปวิ่งเล่นกัน แล้วก็โซฟีสก็เอาไปเพื่ออะไร แทบจะไม่ช่วยอะไรครับ จริงๆ จริง เอาอันนี้ไปก็ได้ครับ ทำให้ใช้สกิลพวก flare ได้นานขึ้น cooldown ลดลงครึ่งหนึ่ง เอฟเฟกต์ก็จะคูณ หนึ่งจุดห้า อันนี้น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็เอา Immortal ไปครับ เพิ่ม เพิ่มพวกการป้องกัน เพิ่มเลือด แล้วก็ลดการกระดูกหัก โอเค แล้วก็ Powder Blessing ก็เอาไปเพิ่ม Shifter เพิ่มความเร็วในการ แต่หลักๆที่เราเอาอะคือเพิ่ม stack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคสำหรับการ์ดจุติที่เราเอาไปนะครับ ก็จะมีการ์ดนี้ เก็บบาร์ เก็บหลอดบาร์เนี่ย ได้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Shifter เนี่ยสามารถแปลงร่างได้ตอน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุก สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม หนึ่งจุดสองห้า damage ต่อมา Jumbo ต่อมาก็ Jumbo ก็คือสุ่ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันต่อมา Quick Strike อันเนี้ยเราเอาไป แต่ว่าอันเนี้ยมันมันไม่จำเป็นอะไททันเกาะมันแทบเลือดไม่ลดเลย ก็ถ้าให้แนะนำก็ลองเลือกกันดูครับ พวกเพิ่ม damage skill ก็ได้แต่ผมผมไม่มีไง ผมมีการ์ดพวกเนี้ย ถ้าเอาไปถ้าทุกคนมีก็เอา Over Slash ไปแทนก็ได้ครับ ถึงสำหรับผมนะ Over Slash มันแทบจะไม่ช่วยอะไรเลย ก็เลยแบบแทบจะไม่ใช้กับอันอื่นเลย อาจผมอาจจะรีทิ้งอะ ไม่รู้สิ อันนี้ ต่อมาของสวมใส่ เหมือนเดิมครับ ก็เหมือนเดิมจากคลิปก่อนนะ ก็คือเพิ่ม Shifter นะครับ แล้วก็เพิ่ม stack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอา Shifter ให้หมดนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มการแปลงร่างได้หนึ่งครั้ง Shifter เพิ่มขึ้นไปหนึ่งครั้ง ต่อมาอันนี้ เหมือนเดิมครับ Shifter แล้วก็ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ อันนี้ โอเค ต่อมา Titan Mastery โอเค เราไป ไททันจู่โจม เปลี่ยนเป็น ไททันเกาะก่อน โอเค โอเค เรามาดู skill กันต่อ skill ที่ผมจะเอาไป ประมาณนี้ครับ คำราม ต่อยตรง วิ่ง เพิ่มเกราะ โอเคครับ แล้วก็เอาที่มันเด้งตัวออกไปด้วย ต่อมา ดาว มีเมื่อไหร่ก็อัพครับ อัพไปเรื่อยๆครับ ยังไงมันก็ได้อยู่แล้วแหละ ถ้าลง raid เรื่อยๆ โอเคครับ ประมาณนี้เราไปลง raid ไททันจู่โจมกันเลย เราก็จะเปิด Nightmare Oddball นะครับ กระดูกหัก แล้วก็ Time Trial โอเค ประมาณนี้ หมอกผมไม่เปิดเหมือนเดิมนะครับ ก็เนื่องจากอยากให้ดูชัดๆโอเคครับ เริ่มมาก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเก็บเกียรติไททันเหมือนเดิมเลย โอ้โห ไหนกันหมดเนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับเฟสแรก เดี๋ยวผมเร่งความเร็วคลิปแล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย มันก็แค่เคลียร์ไททันไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ phase แรกก็เสร็จแล้ว เราออกร่างกันก่อน ผมไม่รู้นะว่ามันแบบช่วยหรือเปล่า แต่ว่ายิง flare ไปแล้วกันนะครับ เพราะเราก็มีแปลงร่างหลายรอบ ยิง flare เสร็จปั๊บก็แปลงร่างกลับ ครับ เปิดโลก คำราม โอ้ คำรามผม ผมน่าจะพลาด เดี๋ยวผมสอน trick อะไรด้วย เรื่องการคำรามเนี่ย แล้วก็ต่อยตรง มันค่อนข้างแรงครับ ถ้าทุกคนดู ต่อยตรงมันล้านแปดนะ เบาๆ ไม่ใช่เบาๆ มันดีตรงที่ว่ามันไม่โดน knockback อะไรเลย มันก็เหมือนเราต่อยได้เรื่อยๆอ่ะ ถึง damage มันจะแบบสี่แสนแต่มันก็ ผมว่ามันก็พอๆกันอะ ความเร็วในการจบ raid มันน่าจะพอๆกัน ไอ้นี่เล่นง่ายกว่าด้วยครับไททันเกาะ แค่ เอ็ม วัน เอ็ม วัน เอ็ม วัน โอเค เดี๋ยวเรามาสอน trick กันดีกว่า ตอนเรากดพุ่งเนี่ยครับ อ้าว ชิบ รอก่อนแล้วกัน ผมอยากเสีย โอเคครับ ตอนเรากดพุ่ง เราพุ่งมาหามันใช่ไหมครับ แล้วเรากดสแปมคำรามเอาไว้ แล้วเรากดต่อย เนี่ยครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันต่อยได้เลย แล้วคำรามก็ยังอยู่นะครับ เหมือนมันเป็นบั๊กเกม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่แก้ ความเร็วในการจบ ผมว่ามันก็พอๆกันกับ เอเลนมั้ง เดี๋ยวลองดูนะครับ คลิปก่อนที่เราลงไปก็คือเป็น ลง raid ใช้ไททันเอเลนใช่ไหม ก็คือจบสามนาทีสิบเก้า เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าไททันเกาะจะจบเท่าไหร่ พอมันแปลงร่างเราออกร่างนะครับ แล้วเราไปยิง flare กันก่อน ยิง flare ยิงยิงให้หมดนะครับ ผมก็ไม่รู้มันช่วยหรือเปล่า มันอาจจะช้าลงก็ได้ ทุกคนลองไปดูกันว่ามันช่วยไหม ถ้าใครลองบ่อยๆ ช่วยมาบอกผมด้วยช่วงนี้ผม ผมไม่น่าได้เล่นเยอะขนาดนั้นก็ใช้ skill ไปเลย ขอบคุณมาก แล้วก็วิ่งเหมือนเดิมครับ เทคนิคเรา วิ่ง spam spam คำรามครับ คำรามแล้วต่อยเลย สแปมคำรามเสร็จปั๊บกดต่อย มันก็จะ cancel นะครับ มันก็จะ cancel คำราม อันนี้ ไม่ไม่ได้เป็นล้านเก้า เนี่ยครับ ประมาณนี้ ง่ายโคตร <laughs> เล่นไททัน แล้วมันสำหรับผมนะ มันเล่นดีกว่าไททันจู่โจม เพราะว่ามันไม่หงุดหงิดตอนเราแบบ โดนขัดตอนตีแล้วเด้ง ตีแล้วเด้ง นะครับ เวลามันคือสามนาทีสี่สิบหกวิ เดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่ง ครั้งนี้ผมจะไม่มาใช้ flare เลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองมา test กันในคลิปเนี้ยว่า ยิง flare หรือว่าไม่ยิง flare อันไหนคุ้มกว่ากัน แต่ผมเล่นแค่สองตานะครับ ผมไม่ได้ลองเยอะขนาดนั้น โอเคครับ phase สอง phase สองเราจะไม่ออกล่างแล้วยิง flare นะครับ ผมว่า damage ลดแน่ๆลองดูเราจะเน้นคำรามแทนกันครับมีโอกาสเราก็จะคำรามนะถ้าแบบล่างม่วงเราหมดเราก็คำรามเลยนะครับหมดก็คำรามผมไม่รู้ว่าแบบไหนมันดีกว่าถ้าถ้ามีคนแบบพอรู้ว่าไอ้ location นี้ดีที่สุดก็บอกได้ครับเดี๋ยวจะลองไปปรับใช้ดูมันมีตรงเราสแปมกดต่อยได้เลยผมไม่ต้องกลัวด้วยว่ามันจะเด้งโอ้แต่ว่าเรื่องการคำรามเนี่ยผมว่าเราเก็บไป combo กับเราใช้ skill สี่ดีกว่าเหมือนเดิมครับใช้ skill สี่นะครับตอนนี้เสร็จแต่ damage ก็จะลดอะแล้วกดสแปม skill สองแล้วกดต่อยแอนิเมชันมันจะตอนตัดออกแล้วก็ต่อยดูแล้ว skill ตอนที่เรามี buff อะมันก็ดีที่สุดถ้าอยากให้มันแรงเราต้องรีบเคลียร์มอนด้วยถ้าเราเคลียร์มอนแล้วเราได้ skill สี่ตอนที่คำรามเราจะหมดอะเนี่ยไม่ได้ยังไงก็ไม่ทันถ้าเห็นเราลดอะผมไม่รู้ว่าไหนคุ้มกว่ากันต่อยได้เลย skill ห้าเราไม่ต้องกดเยอะก็ได้ครับเพราะว่ากดเลยครับถ้ามันหายไปหลอดนึงกดเลยแต่ถ้ามันไม่หายก็ช่างมันนะครับเมื่อกี้ถ้ามีมอนเยอะๆแล้วเรารีบกด skill สี่คำรามเรายังอยู่โอเคครับเรามาดูเวลากันดีกว่าลุ้นลุ้นลุ้นอืมนี่ครับมันก็เร็วขึ้นอาจจะต้องมีการจัด skill ให้ดีแล้วก็รีบเคลียร์มอนเคลียร์ creep ตัวด้านหลังด้วยแล้วก็ใช้ skill น่าจะแรงอยู่ครับเนี่ยครับประมาณนี้สำหรับไททันเกาะผมจะไม่พาไปลงด่านของไททันเกาะละกันนะครับหรือว่าเอาไงดีผมว่ามันลงช้าแน่ๆมันลงแบบโอ้โหอืดแน่ๆเลยลองลงก็ดูก็ได้ครับเปิดเหมือนเดิมนะครับ Nightmare Oddball กระดูกหักง่ายกระดูกหักมันจะมีอันนึงเนี่ยครับกระดูกหักโอกาสกระดูกหักเพิ่มขึ้นอันเนี้ยรักษามันคือกระดูกหักไปเลยอะต้องมากดรักษาเอาโอเคครับผมก็เลยจะพูดว่าเปิดพวกกระดูกหักนะครับก็คือจะพูดรวมกันไปเลยสำหรับด่านไททันเกาะทุกคนน่าจะดูคลิปก่อนไปแล้วพวกแบบใช้ ที เอส อะไรพวกเนี้ยว่าประมาณไหนนะครับไททันเกาะมันจะเคลียร์ด่านนี้ดีมากถ้าทุกคนได้ดูคลิปก่อนหน้านี้คลิปของเล่น ที เอส นะครับในด่านไททันเกาะอ้าวเฮ้ยคิดว่าค้างนะครับ skill สามมันแบบถ้าคนดูมันแบบกว้างโคตรๆแล้วมันโดนหลายตัวมากครับ skill สามวลีแล้วเนี่ยเราก็รอมันเดินกันครบปั๊บเราก็ต่อยคำรามคานสวนไปเลย ยูรีแล้วก็ไปชนมัน เอาเอาติดเรือ เออ skill สี่นี่เราสามารถกดอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการยกเลิกได้นะครับ เผื่อใครไม่รู้ นะครับ เราควรเดินออกเรือเนี่ย เพราะไลเนอร์มันจะวิ่งเนี่ย ตัวไกลเรากดสามได้ครับ มันเคลียร์ดีมากครับ skill เราระวังแค่ skill วิ่งมันครับ ถ้าเป็นไลเนอร์ เพราะมันแรงมากถ้ามันวิ่งที ครับ เราล่อมันออกมา เราอยากให้ให้มันไปเดินเรือ เฮ้ย เดินเรือ เราอยากให้มันไปเดินแถวเรือนะครับ โอเค เอามาเหมือนเดิม เริ่มเลย กด skill สี่ไปเลยครับ แล้วก็สแปมสองไว้ skill คำรามผม ก็คำรามกดต่อยเหมือนเดิมครับ ไม่รู้มันคือ bug หรือมันคืออะไรนะครับ รอตัวเกมแก้ ถ้ามันแก้นะ ผมไม่รู้มัน bug หรือเปล่า ครับ skill สี่มันเสร็จแล้วเรา โอ้โห ขอบคุณมาก ยอดสุด skill สี่มันเป็น skill ทำมาหากินนะวะ คำรามเนี่ยผมลืมด้วยเจ๊งระบบเจ๊งเห็นเมื่อกี้ท้อ โอ้โห ขอบคุณมากนะครับ ถ้าเราเล่นไททันกับไลเนอร์เหมือนเดิมครับ คลิปก่อนผมก็พูดว่าถ้าถ้าเราเล่นไททันกับไลเนอร์มันจะไม่ล้มพอมันไม่ล้มปั๊บมันก็วิ่งสนุกคำรามอีกทำทุกอย่างนะพี่ผมไม่เอาผมไม่ชอบมัน ถ้ามี buff เนี่ยก็ดูเราวิ่งแรงแรงนะก็กดอีกนี่ cancel เหมือนเดิม ระหว่างที่ทำก็ทำนะอืมพอดีเป๊ะโอ้โห ยอดเลย ใครบอกว่าตีเบานะดูไลเนอร์เป็นห้าแสนนะที่เบานะหรือไม่มันจะมีเซตที่ดีกว่านี้ก็ทุกคนไปลองดูกันไหนถ้ามีอันไหนดีแนะนำได้เดี๋ยวผมแชร์ต่อสแปมเดิมแล้วก็ต่อยครับ นี่นะครับก็ เวลานี้เดี๋ยวผมขอ ปีเลยแล้วกันครับมันจะได้ไม่นานเกินไป โอเคครับ เอาเป็นว่าโคตรนาน โคตรไม่แนะนำเลยครับ นี่ครับ หก นาที โคตรนาน ไม่แนะนำอย่างมาก ไททันเกาะเนี่ย ถ้าให้แนะนำไททันเกาะมีดีอะไร สำหรับผมนะ ลงพวกเก็บ street mission อันเนี้ยดีมาก เพราะว่า skill skill ที่ผมเอาไปก็คือ skill ที่มันต่อยตรงครับ มันจะเคลียร์มอนได้เยอะมาก skill นี้เลยครับ ที่บอกว่าดีคือ skill นี้ มันจะทำ damage ได้เยอะมาก ผมไม่มั่นใจว่ามันทำทุกตัวที่อยู่ในรอบๆมันเลยไหม หรือว่ามีจำกัดหรือเปล่าว่าต้องกี่ตัว แต่เอาเป็นว่ามันดีมาก skill เนี้ย เอาไว้ลงพวก mission นะครับ ในด่านของ มันชื่ออะไรนะ Giant Forest นะครับ แล้วก็เปิดเป็นอันนี้ มันจะให้เราไปปกป้อง แอนนี่ อันเนี้ยดีมาก ฟาร์มง่ายมาก ถ้าทุกคนจะฟาร์มพวก quest mission กัน หรือว่าฟาร์มเงิน แนะนำ แล้วก็ลง raid ให้ดีที่สุดก็คือลงแค่ไททันจู่โจม แล้วก็ไททันเกาะไม่แนะนำให้เอาไปลงอันนี้เลย ถ้าจะให้ดีก็คือไปเล่นพวก ที เอส ดีกว่าครับ Build ที เอส ที่เคยลงไปก่อนหน้าเนี้ย ผมว่ามันมีประโยชน์มากกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีตรงไหนสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์มา แล้วก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ถ้าชอบก็ฝากกด sub ด้วยครับ ก็ขอบขอบคุณครับ